ครับ
เนี่ย
นี่คือหมอบุญมีนะครับ ก็พอดีคนไข้ปวด
เออ
ปวดมากเคล็ดคอเคล็ด
อืม
รักษาสดๆเลยนะครับ
เออ
อยากให้พี่น้องได้ดูกันนะครับนี่
อีกข้างหนึ่งลูกข้างหนึ่ง
นี่ช่วยคนนะครับ
อืมช่วยคนไม่ไม่คิดมูลค่า
ไม่ได้มูลค่าเลย
อืม อืม
คนที่อยู่ในสังคม
อ่า
พม่าพม่ามาหาเยอะแยะ
ช่วยเหลือสังคม
หายที่นี่
หมอ
โอ้โห
เออเป็นคอลูก อ่าเป็นคอเป็นคอร่องเลยแหละ
เดินไปเนี่ยหลังด้องทำงานหมอช่วยหมด
โอ้โหเจ็บหมดเลย
เนี่ย ดูดูหน้าดูหน้า
โอ้โห ดูหน้าโอ้โห
ดูหน้าครับดูหน้า เออ
เออ
นี่ฮะ ตัวนี้ฮะ เต็มที่เลย
เงินก็ไม่เอานะบางทีมันไม่เอาปึ๊ก
อ่าเสร็จเรียบร้อย
ไปทำงานเถอะลูก
เข้าที่ดันขึ้นข้อต่อนิดเดียวพลิกตัวนิดเดียวนี่หายแล้วเออเนี่ยฮะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วลุกขึ้นได้อ้าวลองเดินดูลุกขยับตัวลองขยับตัว อ่าหายแล้วเออน่าน
เป็นไงแต่
เรียบร้อย
เป็นไง
ซอซอซอไปปะ
เออหันได้แล้ว
ฮะ
หันได้ยัง
คุณบอกคุณหมอ
หันได้แล้ว
หันได้ยังลูก
ให้ซ้อข้างไหน
เออ
ให้
จ้ะ
เออ
ซ้อไหน
เนี่ยหนูก็คอ
โอ้วันนี้เขาหนักเงินหนักทอง
ไหนเงินมัน
เออเงิน.